เนาะ
อืม
เปิดตู้เดี๋ยวไปนับอยู่บ้านนี่มารับอยู่จากไปรษณีย์นาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามทุกคน เจ้าใหญ่สั่งห้าร้อยต้นเดี๋ยวเราไปนับต้นที่มีสาย
ระวังเด้อค่ะยอดอยู่ทางเทิงเนี่ย
เออ
มีทั้งต้นป่าต้นป่าที่ที่ลูกค้าจะเอาไปเสียบยอดเองนะพี่น้องแล้วก็อันนี้ที่เป็นต้น
แล้วเอาให้อันเราอันนั้นบ่มีปัญหา
หลายสายพันธุ์ มีทุกเกือบทุกสายพันธุ์ พันธุ์ใหม่อะไรนะพันธุ์ใหม่ล่าสุด เอ็ม สิบหก
เอ็ม สิบหกต้นละพัน
ต้นละหนึ่งพันกับ
ปื๊ดหน่วยมันสิ
สวนบ่าวท้องสวนแม่โบตาก็ยังเดี๋ยวคนให้เพิ่นขนเองก็ได้จ้ะ
เอ็มสิบหกเบียร์ละพันเนี่ย
พอดีเขาจะได้ถ่ายคลิปไปนำ
อืม
โอเคโอเคค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวผมจัดการเอง
มีทุกสายพันธุ์เกือบทุกสายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ล่าสุด
บ่ยากต้องมา
เอ็ม สิบหก ต้นละพันก็มี สนใจสั่ง pre-order ได้นะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ต้องแบบว่าจัดคิวให้ลูกค้า เพราะว่าพุทราเพิ่งจะออกจากสวน
หรือว่าต้นปลา
อันนี้คือแบบเจ้าใหญ่
ผู้ใดอยากได้
เจ้าใหญ่จะเดินทางมารับอยู่สวนแม่โบตา
ผู้ใดผู้ใดอยากได้ต้นปลาเพื่อไป
ถ้าใครไม่สะดวกมาก็คือแบบสามารถ
ต่อยอดก็มี
เอาจากสวนไปส่งที่บ้านได้เลย เพราะว่าอันนี้ ส่วนมากลูกค้าจะบ่ค่อยเดินทางมาที่สวน แต่ก็มีสต็อก แต่ว่าอันนี้คือล็อตใหญ่ ล็อตใหญ่ล็อตของปีนี้ที่เพิ่งจะออกจากสวน สวนต้นพันธุ์นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถสั่งได้เพจเอ้ยช่องแม่โบต้ากับบ่าวฮงคืออันเดียวกัน
โอ้โห
เจ้าใหญ่มาก เศรษฐีใหญ่สิมาเอาเต้
หมู่นี่มันระแวงเนาะค่ะย้าน
หรือว่าเศรษฐีใหญ่สิมีอีกประเทศไทยเศรษฐีหลาย
ย้าน อั่นยอดหักเนาะ
ห้าร้อยต้นก็สามารถสิแบบว่า ถึงเพิ่นหักมันก็บ่เป็นหยังมันแตกใหม่ได้
คนแข็ง โอ้
มันพร้อมพร้อมพร้อมพุ่งอยู่แล้วพร้อมแตก
ว่าต้องบ่หลุดจากไอ้เบ้ามัน
แมน ถึงจะ หัก
แม่นหลุดจากเบ้าก็บ่เป็นหยังแต่มันหั้ง
ถึงเสียหายก็รับเคลมจ้ะพี่น้อง ถึงจะเสียหายก็จะรับเคลมแต่ว่าอันนี้คือปลอดภัยมาก ปลอดภัยสุดๆ ไปรษณีย์ไทยใส่กรงเหล็ก
สามสี่เดือนก่อนผมส่งเอกชนมา
แบบกล่องเละ
อ๋อ
เราก็สามารถเคลมได้แต่อันนี้คือแบบลูกค้าเจ้าใหญ่ส่งเคลมก็พร้อมส่ง
คือคือแบบว่า ถ้าสมมุติว่าพี่จะส่งแบบใหญ่ๆจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ อ่ารบกวนไปแจ้งปนไว้จักมื้อแหน่เพราะว่าบางปนเขาไม่มีกรง
อืม อืม
เพราะว่าเขาสิได้หาสมมุติว่าพี่บอกว่ามื้ออื่นพี่สิเอา
อ๋อ เป็นสูตรของไปรษณีย์บอกถ้าจะ
เอาของมาส่งเป็นต้นไม้สิเหมาโลอ่ามื้อนี้เขาก็สิหาโลมาไว้ให้พี่
อืม อืม อืม
จั่งซี้แหมค่ะเพราะว่า
ครับ
อืมเป็นคำแนะนำของไปรษณีย์เนาะค่ะ
ลางเทื่อมันมามันบ่มีจั่งซี้แหมค่ะ อุ๊ย
ขอบคุณนะคะ ถ่ายคลิปเลยบ่ได้เฮ็ดเลย <laughs> เอาไปนับเอา เจ้าใหญ่สิมาเดินทางมาจากชัยภูมิ
โอ๊ย
หรือว่าลูกค้าท่านใดที่แบบอยากปลูก แต่ปลูกไม่เป็นแต่มีนะ อยากปลูกแต่ปลูกไม่เป็นเราก็ไปปลูกให้ได้ปลูกง่ายๆ เพราะว่าอยู่สวนแม่โบต้านี่ลูกชายเจ็ดขวบหกขวบเจ็ดขวบปลูกได้เลย ปลูกง่ายติดง่ายว่าแต่รดน้ำ รดน้ำใส่ เริ่มแรกนี่คือบ่ได้ใส่หยังเลยรดแต่น้ำขุดดินบักจ๊อกๆเด็กปลูกได้เลย
หนึ่งเดือนแรกอย่าเพิ่งใส่อะไร
อยู่สวนพิสูจน์อยู่สวนแม่โบต้าพิสูจน์มาแล้ว หนึ่งปียังไม่ถึงหนึ่งปีเจ็ดถึงแปดเดือนก็ติดดอก อันนี้คือเนี่ยเพิ่นติดดอกมาแล้วเพิ่นก็ ล็อตนี้เราสิบ่เอาติดลูก
ก็คือเอาทาบจากต้นใหญ่ไง
ต้องสลัดออก
ทาบจากต้นใหญ่เลย
ของเล่นลูกชายหลายแฮงต้องระวัง ระวังขา เพิ่นต้องสลัดดอกออก
ไม่ต้องตกใจสลัดใบ
อืม การปลูกลงดินก็ต้องสลัดใบ เลาะดอกที่ติดมานี่คือแบบว่าบ่ บ่แนะนำให้เก็บ ไม่แนะนำให้เก็บลูก ของล็อตแรก เพราะว่าถ้าเพิ่นฟื้นโตเพิ่นติดใบติดยอดพุ่งนี่คือติดดอกเนี่ยรับได้ แต่ว่าอย่าเอาไว้เยอะเกินไป เอาไว้เยอะเกินไปก็บ่ตาย แต่ว่าเพิ่นสิต้นบ่สูง เอาไว้ให้พอดีพองาม พอได้ชิมรสชาติ ลูกค้าก็พิสูจน์มาแล้ว ซื้อที่สองแสนเพื่อจะปลูกพุทรา ลองของแม่นลูกค้าเลยค่ะ ซื้อที่สองแสนเพื่อจะปลูกพุทราแล้วก็ลองปลูกว่าปลูกแล้วมันสิได้เก็บก่อนหกเดือนจริงไหม เพิ่นก็ปลูกเฮ็ดได้อีหลีซื้อเพิ่ม ซื้อที่อันซื้อต้นพันธุ์เพิ่ม ซื้อต้นพันธุ์เพิ่มแล้วก็พิสูจน์
นั่นแหละค่ะมงนุญาตนั่นน่ะ
หมดหมดผมเจอจนชินเลยเนี่ย
ชิน
กับลูกค้า
มือพันแผล
ขายปลาดุกสิค่ะ อันพี่เอากรรไกรอยู่ทางเทิงไหมค่ะมามาตัดเลยก็ได้
<laughs> นี่ เต็มรถเลยทุกคน อันนี้รถใหญ่ลูกค้าจะเดินทางมาจากพ่อก็ตัดเองที่ล่ะ <laughs> นี่ประมาณนี้เลยรถใหญ่มาก เศรษฐีเมืองชัยภูมิเขาเจ้าบ่อึดที่เนาะ
เดี๋ยวโทรหาลูกค้ากัน
ประมาณนี้
โทร ว่าโทรศัพท์ดู
ว่าสิบ่ลงเลยลงเสยอ๋อนี่นี่นี่
สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถสั่งได้เด้อทุกคน คลิปนี้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวจะขนลงเลี้ยงถ่าลูกค้ามาเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง สวยๆเลยขอบคุณค่ะ